ทำอะไรอยู่
สแกนปืน
เป็นรุ่นไหน
Colt Mustang Pocket Light เป็นรุ่นที่ลูกค้าถามมาเยอะ ลูกค้าเอามาฝากสแกนหน้าร้านเพื่อเป็นแบบสำหรับผลิตซองปืน
ลูกค้าสั่งเป็นพกนอกหรือพกใน
สั่งพกใน
สแกนยากไหม
ก็ยากพอสมควร ต้องฝึกสแกนหลายสิบกระบอกเลยถึงจะคล่อง
ใช้เวลากี่ชั่วโมง
15 นาทีก็เสร็จแล้ว
สแกนแล้วมันจะเป็นแบบไหน
มาดูหน้าจอคอมสิ เดี๋ยวเราก็จะตัดตรงฐานออก แล้วก็สแกนส่วนฐานใหม่ แล้วก็เอามาประกอบร่างกัน ก็จะได้เป็นโมเดลปืน แล้วก็จะเอาไฟล์ไปเข้าโปรแกรมทำไฟล์3มิติ เพื่อทำเป็นบล็อกผลิตปืน ก็จะประมาณนี้ ซึ่งไฟล์ที่สแกนขึ้นมามันได้ขนาดเท่ากับปืนต้นฉบับ มีค่าคลาดเคลื่อนน้อยมาก แทบไม่มีผลกับการทำซองปืนไคเด็ก ประมาณนี้ เดี๋ยวทำซองเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายผลงานลงให้ดูหน้าเพจ